ไปไหนมาจ้าบอกหน่อยนะคนดีไปเก็บหอมมาค่ะ หอมปลูก ที่สวน Vivi นี่แหละปลูกใส่กระถาง ดอกหอมสวยๆดูสิ เก็บมาวิจะมา ผัดวันนี้ทานง่ายๆ สวยเนาะสีม่วง ดอกหอม วันไหน วันก่อนๆนู้น Vivi เพิ่งเห็นดอกกระเทียมไหม ดอกหอมสีม่วงสวยมาก ไปเก็บหอมมาจะมาทำ ง่ายๆวันนี้ผัดไข่ใครอยากปรุงน้ำปลาน้ำตาลน้ำพริก มะนาว เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบมาเล็กค่ะ นี่จะ กำลังจะลวกฮอทดอกกะหรี่ ฮอทดอกกะหรี่ฮอทดอกกะหรี่เดี๋ยวนี่ มาเลยค่ะนี่ การทำอันนี้วุ้นเส้นวุ้นเส้นผัดไข่ ไข่ดูสิน่าทานไหมแยกเป็น แยกไข่แยกวุ้นเส้น ง่ายมากค่ะใส่ซีอิ๊ว ช้อนชานิดนึงสีสันนะคะ ผัดไข่ใส่วุ้นเส้นใช่ไหม Vivi ก็จะแยกไข่เห็นไหม แยกไข่ออกมา เราจะได้เห็นชัดๆว่าผัดไข่กรอบกรอบ ใส่หอมวิธี โรยด้วยหอม มันจะอร่อยนะคะเหมือนกับเราผัดหมี่เนาะอันนี้ ผัดหมี่ผัดไทยผัดวุ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวแห้ง แต่อันนี้ผัดวุ้นเส้นเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบ เด็กๆเขาผัดแค่นี้ ก็อิ่มนะคะทานแล้ว อย่าลืมทำให้ลูกให้หลานนะคะมันง่าย ซอสหอยแค่ครึ่งช้อน ซีอิ๊วดำนิดนึง1ช้อนชาตามจำนวนปริมาณนะคะอย่าให้มันดำมากมันไม่อร่อย นะคะมาเมนูง่ายๆวันนี้ แต่ถ้าผู้ใหญ่ถ้าเราก็มีมะนาว Vivi มีมะนาวอยู่ไปเก็บหอมมา สวยๆต้นสวยเนาะหอม มีหอมปลูกหอมสะระแหน่แค่กระถางเดียวก็กินไม่หมดค่ะสูงเต็มไปหมด คนมือเย็นคนมือเขียว ใครอยากปรุงน้ำตาลพริกป่นก็ปรุงมะนาวก็มีเดี๋ยวเอามาหั่นให้นะคะ เมนูง่ายๆแต่ บางครั้งเราก็อยากย้อนยุคเนาะ บางคน บางทีอยากทานง่ายๆแต่ขาด ไข่นี้ทำอะไรก็ได้ไข่นี้โปรตีนสูงนะคะ บางทีก็ใครไม่อยากผัดก็ไข่ต้มบางทีก็ มีแต่ต้มต้มต้มไข่สลัด นะคะไข่อิ่มนาน อิ่มนานนะคะทานไข่2ฟองก็ อิ่มไปตั้ง6ชั่วโมงค่ะสำหรับคน เมนู ลดน้ำหนัก ทานไข่สลัด อันนี้ Vivi ทานแป้งก็จะผัดไข่ใส่วุ้นเส้นไปเลยร้อนๆ ร้อนๆเอาฝามาปิดไว้ก่อน ทำเสร็จพอดีมันง่ายนะ บางครั้งเราอย่าไปทำ เมนูยุ่งยากทำเมนูมีวิแยกมันน่าทานนะคะ เราก็จะตัก เราอาจจะตักวุ้นเส้นใส่จานก่อน วุ้นเส้นแล้วก็ วิแยกไข่เห็นไหมไข่ กรอบๆไข่ใส่หอมหัวใหญ่หนึ่งหัว ข้างบนก็หอมสดนะคะ หอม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 อร่อย ใครอยากปรุงตามใจชอบนะคะ ไปเลย บางครั้งก็อยากทานง่ายๆ แต่มันอร่อยมาก ขาดไม่ได้เส้นๆ อยากมีเส้นมีสายต้องกินเส้น วุ้นเส้นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่เขาเรียกว่าเส้นๆนะคะ บางทีเราก็ไม่อยากทานข้าวเราอยากเส้น ใช่ไหม หอมๆไปเลยจ้า